ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยว
ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปเที่ยวชม บอนสีสายพันธุ์หายากสวยงามหลายหลากเป็นที่นิยม ตลาดน้ำชื่อดังติดลม
ตลาดน้ำชื่อดังติดลม
จะพาเที่ยวชมไปดูของดี อัปเดตทุกวันและแลนคัดสรรมาให้ถึงที่ อีสานเหนือกลางออกใต้เราจะพาไปถ้ามีของดี ของแปลกที่ได้ถ้ามี เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้เพื่อนๆชมนะคะ ด้านนี้ค่ะ
ครับก็ยังได้อยู่นะครับตามร้านค้าต่างๆตรงนี้
เราเดินเข้ามาหน้างานนะคะ ซ้ายมือของเราค่ะก็จะจำหน่าย
ยังมีนะครับ ร้านขนม นะครับข้าว
พืชผักสวนครัว รวมทั้งไม้ดอกไม้ประดับ
อะไรไส้
รวมทั้งบอนสีค่ะ
ไรเบอร์รี่นะครับ
แล้วก็กล้วยไม้นะคะด้านนี้ค่ะ
ข้าวที่ โยมต่อลั่น
ที่เราลงให้ชมไปแล้วนะคะกับคลิปแรกค่ะ
อันนี้ทดสอบใหม่นะครับ
แล้วส่วนด้านนี้ค่ะ
ทดสอบใหม่ในที่
ที่เราพาเพื่อนๆชมไปแล้วนะคะ
พอเปิดงานเสร็จแล้วก็จะเดินตามร้านค้าต่างๆยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่
ด้านนี้ก็จะมี อาหารมาจากอำเภอต่างๆของจังหวัดนครปฐมค่ะ
ยังได้อยู่ครับพี่นัท ตรงนี้
เป็นสินค้าโอท็อปเป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่
มากมาย
มต่างๆ หมู่บ้านต่างๆค่ะ
นะครับ การกินอาหารแห้งอาหาร
นำมาวางจำหน่ายด้านนี้นะคะ
นะครับกล้วยไม้ดอกไม้งานก็มี
และส่วนด้านนู้นก็จะเป็นเวทีที่จัดงานเปิดงานค่ะ
สำงาน นครปฐม
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปชมนะคะว่าในงาน มีสินค้าอะไรมาวางจำหน่ายบ้างค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันค่ะ มาดูกันค่ะพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าอะไรมาวางจำหน่ายกันบ้าง ร้านนี้ก็จะจำหน่ายปลากระป๋องชนิดต่างๆนะคะ ส่วนร้านนี้ค่ะจำหน่ายผลไม้กระป๋องแล้วก็ เป็นน้ำผลไม้กล่องนะคะ ด้านนี้ก็จะมีผลไม้กระป๋องเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ก็เย็นหน่อยแล้วนะคะ คนก็เริ่มออกมาเดินงานกันแล้ว อุ้ยเราเห็นนี่อะไรอ่ะ เชื้อเห็ดหรือเปล่าคะ มีเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดอะไรเนี่ย มีเชื้อเห็ดมาวางจำหน่ายด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ไหม เชื้อเห็ด ด้านนี้ก็จะจำหน่ายตะกร้า ฝีมือกลุ่มแม่บ้าน ฝีมือกลุ่มอาชีพสตรีบ้านใหม่พัฒนาค่ะ แล้วก็จะมีวุ้นคุณอุ ใครที่อยู่นครปฐมก็ต้องรู้จักวุ้นคุณอุนะคะ ของกินก็เยอะอยู่นะ วันนี้เปิดงานวันแรกร้านค้าก็ยังไม่เต็มค่ะ และด้านนู้นก็จะมีร้านต้นไม้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ มัดย้อมมัดใจ มีกระเป๋า มัดย้อมเสื้อมัดย้อมมาวางจำหน่ายและส่วนตรงนี้ หัตถกรรมและไหมพรมค่ะโอ้ นี่นะคะทำจากไหมพรมค่ะ ผ้าและไหมพรม อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าหนัง นี่เห็นไหมคะมี ผักออร์แกนิกปลอดสารมาวางจำหน่ายด้วยนะ ปลอดสารไหมคะปลอดสารเนาะมาจากที่ไหนคะเนี่ย
โรงเบียร์บางเลนครับ
บางเลนอ๋อมาจากบางเลนนะคะ ถุงละ20 บาทใช่ไหมคะ มาวางจำหน่ายโอ้ยมีผักหลายชนิดแล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย นี่คืออะไรคะ อันนี้เป็นปุ๋ยเหรอปุ๋ยทำจากผักตบชวา อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนคะเนี่ย
บริษัทสิงห์เบเวอเรจค่ะ
นี่นะคะที่เราเห็นอยู่นี่นะ
ค่ะ
บริษัทนี้ทำเกี่ยวกับอะไรมั่งคะเนี่ย
ค่ะ คือ product หลักของเราก็คือผลิตเบียร์ แต่ทีเนี้ยอันนี้คือเป็นงาน CSR ค่ะ ก็คือเหมือนเราเปลี่ยนพื้นที่หญ้าในโรงงานให้เป็นผักที่ทานได้
อืม
คือเป็นใช่
เอาจริงเหรอ
เป็นนโยบายของผู้บริหาร อยากจะให้ปลูกผักแล้วก็
อ๋อ
นำผักเนี่ยขายกับพนักงานราคาถูกกว่าตลาด
อ๋อ
ใช่
ผักที่ผลิตขึ้นมานี่ปลอดสารไหมคะ
ปลอดสารค่ะ
ปลอดสาร
แล้วก็คือใช้น้ำจากการผลิตเบียร์แล้วก็สารปรับปรุงดินคือได้จาก waste กากตะกอนของเรา
เป็นปุ๋ยไปโดยปริยายเลยนะอ๋อ
ใช่ เรามาทำให้แล้วก็ไปตรวจวิเคราะห์ก็คือเอามาใช้เป็นปุ๋ยได้
ค่ะ ค่ะ
ในโรงงานก็คือก็เป็น
ค่ะ
zero waste เลย
อ๋อนี่นะคะเอ้ยไม่น่าเชื่อเนาะไม่น่าเชื่อเนาะว่าแนวคิดของผู้บริหารจะขนาดนี้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ เนี่ยคือเป็นแปลงจริงในโรงงานใช่ค่ะ
โอ้ท่าน เล็งเห็นแบบนี้นะคะนี่คืออยู่โรงงานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ
ในโรงงานเป็นโรงเรือนปลูกเลย
อ๋อ
ค่ะมีทั้งผักสลัดผักสวนครัว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีทั้งเมลอนมะเขือเทศเราก็ต่อยอดไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะแล้วการตลาดตอนนี้มีส่งออกด้วยไหมคะ
อ่ะตอนนี้ยังขายภายในอยู่
ยังขายภายในอยู่เนาะ
ภายในก็คือยังแบบพออยู่อะค่ะ
อ๋อโครงการนี้เริ่มมานานยังคะ
นานแล้วค่ะประมาณห้าอ่า4-5
นานแล้วใช่ไหม
ปีได้ค่ะ
อ๋อเหรออุ้ยเราตกข่าว
แต่ว่าเราเหมือนปรับพื้นที่ไปเรื่อยๆก็คือตอนแรกอะทดลองขนาดเล็กแล้วค่อยขยายเหมือนเราทดลองก่อนว่าพืชไหน
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกกับดินของเราได้แล้วก็น้ำเพราะว่าเราจะไม่ใช่น้ำเหมือนคนอื่นเป็นน้ำที่บำบัดซึ่งเราต้องไปตรวจวิเคราะห์ก่อนมันจะเหมาะกับพืชบางชนิดอะค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่รบกวนพาพี่ชมสินค้าหน่อย
อ๋อได้ค่ะ
น้องมีอะไรเพิ่มเติมได้นะ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs> อย่างตรงนี้
ค่ะอันนี้ก็คือดินจากสารปรับปรุงดินจากผักตบ อันนี้คือเราไปร่วมกับสิงห์อาสา
นี่นะคะ ค่ะ
แล้วก็มหาลัยราชภัฏอยุธยาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผักตบก็คือของเราอ่ะจะมีคลองอยู่หลังโรงงานซึ่งเราต้องเก็บผักก็เหมือนกำจัดออกอะค่ะแล้วทีเนี้ยก็อาจารย์ก็มาส่งเสริมให้ทำสารปรับปรุงดิน
ค่ะ ค่ะ อ่า อืม
ค่ะก็คือ
อันนี้ก็คือเป็นส่วนผสมพิเศษเลยแล้วก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมาสอนปรุงดินใช่ไหมคะ
ใช่ ผู้เชี่ยวชาญมาดูแลใช่ค่ะแล้วก็
มาสอนปรุงปุ๋ย
มีใช่มีวัตถุดิบของเราตัวหนึ่งก็คือกากข้าวเมา
อ๋อ
เป็นกากข้าว
กากอะไรนะ กากข้าว
ก็คือการผลิตเบียร์จะมีข้าว
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีวัตถุดิบก็คือวันเหลือใช้แล้วก็คือออกมาจากระบบนั้นนะคะเป็นกากข้าว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเอาไปตรวจก็มีธาตุอาหาร
ค่ะ
เหมาะสำหรับมาทำปุ๋ยเหมือนกันแล้วก็จะมาผสมด้วยก็คือเป็นการ
อ๋อนี่นะคะ นี่นะคะ
CSR waste เราเป็นในตัวอันนี้คือเป็น
อืม
ตัวอย่าง
ค่ะแล้วอย่างนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ถุงราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนี้ถุง30 บาทค่ะ1 กิโลใช่ค่ะใช่ค่ะ
30บาท 1 กิโลและใช้ทีต้องใช้เยอะไหมคะ
ใช้ทีก็คือจะเป็นปริมาณ1กิโลต่อ1ก็คือ1กิโล1ต่อ1อะค่ะดินปลูกของเราก็คือลองไปคำนวณตามพื้นที่ได้เลย
อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็คืออันนี้1กิโลดินปลูก1กิโล
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามีพื้นที่เท่าไหร่ก็คำนวณไปเลยอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น1 ต่อ1 อัตราส่วน
อ๋อนี่นะคะ ค่ะถ้าซื้อเยอะๆเนี่ยมีลดได้อีกไหมคะ
มีค่ะ
ขออภัยด้วยนะคะ คือช่วงนี้เราต้องปิดเสียงที่เราคุยกับน้องเขาค่ะ เพราะว่าเสียงไมค์อู้มากเลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเวทีกำลังทดสอบเสียงอยู่ แล้วก็ทำให้มากระทบกับเสียงไมค์ของเรา ก็เลยกลายเป็นว่าคุยกันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ต้องขออนุญาตนะคะ มะเขือที่เรามองเห็นอยู่นี่ค่ะ น้องเขาจำหน่ายอยู่ที่ เป็นกระถางอย่างนี้นะคะ ราคา 10 บาทค่ะ ไม้ทุกต้นที่อยู่ในนี้นะคะ ที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็จะมีมะเขือ มีใบโหระพา แล้วก็จะมีแมงลักค่ะ คือทุกต้นราคา 10 บาท
พนักงานที่อยู่ในนั้นทั้งหมดอะค่ะ
อ๋อ แต่พี่ว่านะจำหน่ายให้พนักงานก็ยังไม่พอ
ใช่ อันนั้นก็ยังแบบไม่พอ <laughs> ใช่
<laughs> โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าผู้บริหารท่านจะคิดได้ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ โอเค วันนี้พี่ขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลพี่ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะอ๋อดีค่ะ ค่ะ
ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อมาดูว่าตรงนี้คืออะไรเอ่ย นี่นะคะ อ๋อ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ราคาถุงละ 60 บาท นี่ค่ะ กลุ่มนาแปลงใหญ่ ข้าวไผ่หูช้าง มาจากไผ่หูช้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ <laughs> สินค้าต่างๆส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มเป็นโอท็อปนะคะ เป็นจากกลุ่มการเกษตรต่างๆนะคะนำสินค้ามาวางจำหน่ายค่ะ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ ลอดช่อง กระปุกละ 35 บาท 3 กระปุก 100 บาทนะคะ <laughs> ค่ะ เนี่ยท่านใดมาเดินที่งานนะคะ เชิญชวนนะคะ มาเดินดูให้รอบๆนะ สินค้าน่าซื้อมากเลยค่ะ น่าซื้อ ตรงนี้อันนี้เป็นร้านอะไรเอ่ย ร้านอะไรเอ่ย นี่ค่ะ
เป็นถ้วยใบไม้
ถ้วยใบไม้
ค่ะ
เอาจริงเหรอ
ค่ะ อันนี้ทำมาจากกับกล้วยค่ะ
นี่นะคะ
กับกล้วยตากแห้ง
อ๋อ อ๋อ นี่ทำ ขออนุญาตค่ะ ขอคุยด้วยหน่อย สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่มาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากตำบลหินมูลค่ะอำเภอบางเลนค่ะ จังหวัดนครปฐม
อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะคะ
ค่ะ
แล้วสินค้าที่มาวางจำหน่ายนี่คืออะไรคะเนี่ย
เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนค่ะ เป็นถ้วยใบไม้ค่ะ
ถ้วยใบไม้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นกองทุนผลิตถ้วยใบไม้ของตำบลหินมูลค่ะ
นี่นะคะแล้วก็นำออกมาวางจำหน่ายตามงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขายทางไลน์ทางเฟซด้วยค่ะ
อ๋อ ทางไลน์ทางเฟซด้วยนะคะขอชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นถ้วยสำหรับใส่อะไรคะเนี่ย
ใส่อาหารแห้ง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นใบตองจะใส่น้ำได้อยู่ได้วันหนึ่ง
อยู่ได้วันหนึ่ง
ค่ะ หมายถึง
สามารถไปใส่น้ำจิ้มอะไรได้เลยนะคะเพราะว่าเขาสามารถแบบมีอายุอยู่ได้วันหนึ่งเลยกว่าจะละลายนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลย ใช่ ใช่ ค่ะ มันก็จะนิ่มนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเสียทรงนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งแต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะใส่พวกของแห้งเลย
อ๋อ จะนิ่มนิดนึงนะคะ อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นกาบกล้วยที่เรานำมาตากแห้งแล้วก็มาขึ้นแผ่นอัด
ค่ะ กาบกล้วย
กาบกล้วย
กาบกล้วยนี่เขาจะคงทนนิดนึงใช่ไหมคะจะทน
โครงสร้างเขาจะแข็งแรงกว่าใบตอง
จะแข็งแรงกว่าใบตอง
ใช่
อันนี้อยู่ได้กี่วันคะ
แต่อันนี้จะใส่น้ำอยู่ได้แค่ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้ว
มันมีการดูดซึมเพราะมันเป็นกาบกล้วย
มีการดูดซึม อ๋อแล้วนี่ล่ะคะอย่างนี้ที่เป็นถาดใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นกาบกล้วยเหมือนกัน
อันนี้กาบกล้วยเช่นเดียวกัน
อันนี้กาบกล้วยผสมพรจาก ซึ่งจะทำให้แข็งแรงข้างในจะเป็นพรจากตัวกาบจากอะค่ะ
ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นกาบกล้วย
ค่ะอย่างแพ็คนึงเนี่ยมีบรรจุกี่ชิ้นคะเนี่ย
ก็ 15 ใบค่ะ15 ใบ 90 บาท
15 ใบ 90 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
15 ใบ90 บาท
ประมาณกล่องข้าว อันนี้ก็จะขนาดประมาณกล่องข้าว
ประมาณกล่องข้าวนะคะอันนี้ก็คือก็ใส่พวกยำพวกอะไรได้นะคะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะใส่ส้มตำใส่ผัดไทยใส่ราดหน้าก็คือกินได้อิ่มก็
ใส่อาหารได้เลยนะ อ๋อ ค่ะปลอดสารด้วย
ตัวปลอดสารด้วย
ไม่ต้องห่วงนะคะ
ตัวนี้จะ เราเคยส่งเพาะเชื้อส่งตรวจเชื้ออะไรอย่างนี้ไม่พบ เพราะว่ามันใช้ความร้อนด้วยถึง200 องศาอยู่แล้วค่ะ
อืม นี่นะคะทำกันใหม่ๆสดๆให้เราเห็นแบบนี้เลยนะคะ
ใช่
อยากรู้จังเลย เนี่ยต้องมีกาวมีอะไรผสมผสานเข้าไปไหม
ไม่มีค่ะอันนี้ตัวนี้จะไม่มีกาวเพราะว่าเราจะอัดสดก็คือใช้ความชื้น
ไม่มีเลยนะ นี่นะคะอัดสดแบบนี้เลยนะโอ้พี่ผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้เขากินแรงเยอะไหมคะเนี่ย
ค่ะใช้ความชื้น ได้ค่ะ ได้ค่ะ ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะเนาะ
แค่กดลงไปก็ใช้ได้ละ
โอ้ อุ้ยแต่ละแผ่นนี่ใช้ใบตองกี่แผ่นสี่เลยนะสี่ใบเลยนะก็เปลืองอยู่นะ เปลืองอยู่นะคะ โอ้
ใบตองปกติเราก็คือเราตัดตัวกล้วยมาใช้แล้วเราก็ตัดทิ้งตามในสวนอยู่แล้วเป็นปุ๋ยเป็นอะไร
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราสามารถเอามาเพิ่มมูลค่าตรงนี้ได้อีก
เอามาเพิ่มมูลค่าให้เขามีประโยชน์ขึ้นมานะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ใช่
เนี่ยใส่พวกขนมใส่อะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะนี่ค่ะ
ได้ได้ค่ะใส่น้ำได้ค่ะ
โอ้ยเพื่อนๆขามาอุดหนุนกันนะ
แล้วก็เอาไป อบขนมเค้กก็ได้ค่ะเข้าเตาอบได้อบ
อบ เข้าเตาอบได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืมเข้าเตาอบ
เข้าเตาอบได้ทนความร้อนได้ถึง200
ค่ะ
องศาค่ะ
อ๋อ เป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มกองทุนผลิตภัณฑ์ถ้วยใบไม้ตำบลหินมูล
ค่ะ ค่ะตำบลหิน
อำเภอบางเลน
อำเภอบางเลนค่ะ
จังหวัดนครปฐมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนๆทางบ้านต้องการสั่งซื้อจะติดต่อยังไงคะ
เบอร์โทร 08511848352 ค่ะ
085 184 8352 อันนี้เบอร์นี้
ค่ะ
add ไลน์ได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
add ไลน์ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะแปะเบอร์ไว้ในโทรศัพท์นะอยู่ใต้คลิปนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจค่ะ ผลิตภัณฑ์อุดหนุนกลุ่มกองทุนนี่ค่ะ แล้วเครื่องนี่มีกี่ตัวคะ
เครื่องตรงนี้ที่ชุมชนจะมีอยู่2ชุดค่ะ
2 ชุดนะคะ2 ชุดแล้วเนี่ยผลิตผลงานออกมาเนี่ยวันหนึ่งได้กี่ชิ้น
สัปดาห์ละ 2,000 ใบค่ะ
สัปดาห์ละ 2,000 ใบนะคะ โอ้ สัปดาห์ละ 2,000 ใบ แต่ถ้าสั่งเยอะกว่านี้ไม่ทันไม่ทัน
ก็ทางมหาลัยมีอีกที่หนึ่งค่ะทางมหาลัยมีช่วยเครือข่ายกันค่ะเป็นเครือข่ายกันค่ะ
อ๋อมีอีกนะงั้นไม่ต้องกลัวว่าสั่งเยอะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทันสั่งได้เลยนะ
สั่งได้เลยค่ะสั่งได้เลยค่ะค่ะเพราะเรามีเครือข่าย
ขอให้มีออเดอร์เข้ามา โอเคค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ
นะคะ
ถือว่าเป็นแพ็กเกจอีกอย่างหนึ่งที่สวยที่สวยแปลกนะคะ ใส่
ค่ะ
อย่างร้านกาแฟนี่ก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ
ความสวยงามของเขา
จัดเบรกจัดอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ
เนี่ยเนาะร้านกาแฟก็ใช้ได้
ใส่ขนมจัดเบรกได้เลย
ร้านอาหารก็ใช้ได้นะ
ใช้แล้วก็ทิ้งเลยไปทำเป็นปุ๋ย
ถือว่าเป็นแพ็กเกจอย่างสวยงามอย่างสวยหรูเลยค่ะ ไม่ซ้ำใครค่ะ โทรสอบถามมาได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะ
ค่ะ
อุดหนุนค่ะ อุดหนุนกลุ่มไทยช่วยไทยเนาะ
ค่ะ
โอเคพี่บอกว่าจะฝากอะไรนะคะ
ใช่
นี่เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ในการอบรมหลักสูตร
ค่ะ
ทำกาบกล้วยนะคะ
กาบกล้วยนะคะมีอบรมมีสอนหลักสูตรว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ มีสอนค่ะ ใช่ค่ะต้องเตรียมใบตองยังไงขึ้นแท่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถ อ๋อ ค่ะ อันนี้เบอร์ที่ให้ไว้นี่ก็สามารถโทรสอบถามได้ไหม
สามารถติดต่อได้ สอบถามได้ค่ะ
ถ้าใครอยากจะเรียนรู้
ค่ะหรือสอบถามไปได้ที่เบอร์ 091
091
021
021
9191
9191 นะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
มีอบรมฝึกสอนเรียนรู้นี่ค่ะคุณพี่ขาท่านใดสนใจนะ
ค่ะ
อีกอาชีพหนึ่งนะเป็นทางเลือกได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับเวลา
เราอยากรณรงค์ให้ช่วยกันลดการใช้โฟมนะคะแล้วก็หันมาใช้วัสดุธรรมชาติ
ว่างๆเนาะเนาะ อู้สุดยอดเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายวิดีโอ โอเคค่ะอ๋อ เข้าท่าค่ะ โอเคเลย โอเคเลย เป็นแพ็กเกจที่สวยงามมากเลยอ่ะ แล้วก็ปลอดสารเนาะ ปลอดสาร โอเคค่ะ มาดูกันต่อค่ะ นครปฐมมีของดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงนี้ ไข่สดๆจากฟาร์มสมจิตฟาร์มนะคะ มาวางจำหน่ายตรงนี้ค่ะ ของทานเล่นขนม นี่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรม บ้านสารดิน นำสินค้ามาวางจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะดูค่ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ฟักข้าวค่ะฟักข้าวค่ะ
ฟักข้าว
จะไปกับฟักข้าวค่ะ
ฟักข้าว อันนี้คือ
อันนี้คือลูกฟักข้าว
ลูกฟักข้าวและผลิตภัณฑ์ตรงนี้
ค่ะ ฟักข้าวทั้งหมดจ้ะ
จริงเหรอคะ
จริงน้ำฟักข้าวโลชั่นสบู่มีกรอบ
อ๋อ ค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากอำเภอพุทธมณฑลค่ะ
พุทธมณฑล
ค่ะนครปฐม
นครปฐมเรานี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มอะไรคะ
กลุ่ม บ้านสารดินล่องเรือชมคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ
อ๋อบ้านสารดินนะคะบ้านสาร
บ้านสารดินค่ะอันนี้บ้านฟักข้าวคณิษฐาอันนี้นาโบลุงแจ่มอันนี้บ้านข้าวตังสารดินค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวสนใจตรงนี้ค่ะตรงนี้คือฟักข้าว
ค่ะ
คุณประโยชน์ของฟักข้าวนี่มีอะไรมั้งคะ
แต่แท
แทนตรงนี้เลยนะคะอยากให้คุณพี่พูดถึงนิดนึงค่ะ
นจับไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะมันมีเบต้าแคโรทีนแครอท10 เท่าไลโคปีน12
ค่ะ
เท่าช้อนต่อช้อนนะคะเพราะฉะนั้นบ้านถาไม่กินแครอทไม่กินมะเขือเทศกินฟักข้าวค่ะ
ค่ะ ค่ะ กินฟักข้าวได้เลยนะคะ
ได้กว่า 10 กว่าเท่าขึ้นไปเลยค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สวรสนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
ฟักข้าวเนี่ยเยื่อของมันน่ะรสชาติคล้ายๆอะโวคาโด ลื่นๆหวานๆนิดๆส่วนเนื้อขมฝาดคล้ายมะระ
อ๋อ อ๋อ
คุณค่าอาหารโดนความร้อนไม่เสียด้วย
ค่ะ นี่นะคะ
ขึ้นเป็น 2 เท่าใช่
ใช่ไหมคะแล้
เอามาต้มผัดปรุงซอสคุณค่าอาหารไม่เสีย
วสินค้าที่วางอยู่ตรงนี้ค่ะอันนี้คือน้ำฟักข้าวนะคะตรงนี้นะคะ
น้ำฟักข้าวค่ะ ค่ะฟักข้าวผงค่ะจากน้ำขนส่งยากทำให้เป็นผงชงง่ายค่ะ
นี่นะคะเราซื้อแบบถ้าเราต้องการซื้อแบบนี้ไปเป็นผงพกพา
ใช่ค่ะ พกพา ค่ะ ชงน้ำ
ก็ไปชงได้เลย
อุณหภูมิปกติใส่น้ำแข็งกินได้เลยค่ะ
กินได้เลยนะคะ
ค่ะเป็นนวัตกรรมต่อยอดจากน้ำฟักข้าวค่ะ
แล้วคุณประโยชน์เต็มร้อยไหมคะ
แน่นอนค่ะ
เต็มร้อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะอันนี้ชาบัวค่ะเอามาอยู่คู่กันใช่ค่ะ
อันนี้ก็เช่น อันนี้ชาบัวอ๋อมีฟักน้ำฟักข้าว
ชาเกสรบัว
น้ำเกสรบัวและตรงนี้เห็นบอกว่ามีสบู่
ค่ะ นี่ค่ะขาวใสไม่แห้งตึงค่ะ
สบู่นี้ก็ทำจาก
ฟักข้าวดูสีสิ
ฟักข้าวเช่นเดียวกัน
เห็นไหมเห็นเยื่อไหมเห็นเยื่อวิ่งไหม
โอ้ยเจ้าประคุณเอ้ยไม่น่าเชื่อนะคะ โอ้ยทำไมคนไทยเราเก่งจังเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
เก่งด้วยสวยด้วยค่ะ
ผลไม้ <laughs> ผลไม้ลูกเดียวนี้นะทำคุณประโยชน์ได้ตั้งหลายอย่าง
ใช่ ใช่สบู่นะคะโลชั่น ฟักข้าว
อันนี้ก็เป็นโลชั่นนะคะ
ผิวนุ่มชุ่มชื่นค่ะใช้เนื้อใส่ไปเพื่อให้มันข้นค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อนะคะว่าเขาเป็นผลไม้ที่ทานได้แต่เอามาทำสบู่
ใช่ ใช่
ถูตัวล้างหน้าได้
เนี่ยดูอันนี้55 ปีแล้วหน้าขาไม่มีสิวเลย
ค่ะ
ขาวใสในอายุมากแล้วน้องก็แก่แต่ว่าหน้าเราไม่แพ้เด็กๆเลย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะใช้
แล้วที่คุณพี่จับอยู่นี่ล่ะคะ
มีกรอบค่ะ
มีกรอบ
ค่ะมีกรอบฟักข้าวค่ะเห็นไหมคะ
ฟักข้าวมีส่วนผสมของฟักข้าวเหมือนกัน
ไม่ต้องกลัวติดฟันปลอม ใช่เอาฟักข้าวใส่ไปในน้ำหมี่กรอบเลย
อ๋อเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะทอดตัดเอาไปอมให้แห้งอันนี้เป็นคุกกี้
ค่ะแล้วถัดมา อันนี้เป็นคุกกี้
คุกกี้ฟักข้าวเห็นสีไหมคะ
นี่นะคะ
ตอนที่ตีเนยใส่ลงไปเลย
นี่นะคะอันนี้เราจำหน่ายที่กระปุกเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 35 บาทค่ะทุกชิ้น35 บาทหมดค่ะอันนี้วุ้นกรอบฟักข้าว
35 บาท 35 บาทแล้วถัดมาค่ะ วุ้นกรอบฟักข้าว
วุ้นทำให้มันแห้ง
เป็นวุ้นนะคะ
ใช่อันนี้อาลัวฟักข้าว
อาลัวฟักข้าว
ใช่อาลัว ขอเจ้าอะค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่ถาจะให้ดูเนื้อจริงๆมัน
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าฟักข้าวเขาจะมี
เห็นไหมคะ เห็นสีวุ้นไหม
ค่ะค่ะนี่ค่ะเป็นวุ้น
เนี่ยค่ะเยื่อสีแดงอย่างนี้เลย และอันนี้อาลัวอันนี้คุกกี้
ค่ะ อาลัวนี่คุกกี้นะคะคุกกี้แล้วนี่ล่ะคะแล้วถัดมานี่
ใช่ อันนี้ กลีบบัวค่ะ
อันนี้กลีบบัวนะคะแล้วสินค้า
ได้เลยค่ะอันนี้ ค่ะ
ที่วางจำหน่ายอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆทางบ้านดูคลิปแล้วมาไม่ทันงานเราต้องไปซื้อที่ไหน
เพจบ้านฟักข้าวใบคณิษฐาเลยค่ะคลองมหาสวัสดิ์ไปนั่งเรือชมคลองกันค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆค่ะถ้าท่านใดมาไม่ทันงานนี้ค่ะต้องการจะอุดหนุนแล้วก็บางท่านก็อาจจะรู้คุณประโยชน์ของฟักข้าวแล้วอาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
FC ของฟักข้าวค่ะสามารถโทรสอบถามเบอร์นี้ค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ
0819024516 ค่ะถ้าท่านใดสนใจ
ค่ะเข้าเพจบ้านฟักข้าวใบคณิษฐามีแผนที่ไปเลยนะจ๊ะ
ส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ส่งออนไลน์ค่ะเพื่อนๆค่ะท่านใดต้องการอะไรมีคุกกี้มีอะไรมั่งอ่ะ
อันนี้คุกกี้วุ้นกรอบอาลัว
<laughs> มีคุกกี้วุ้นกรอบ
หมี่กรอบ
อาลัวมีกรอบนะคะแล้วก็มีสบู่ฟักข้าว
ค่ะ สบู่มีโลชั่น
มีโลชั่นฟักข้าว
ค่ะมีน้ำฟักข้าวแล้วก็มีผงชงดื่มฟักข้าว
แล้วก็มีน้ำ แบบนี้เลยนะคะท่านใดสนใจโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไปที่กลุ่มนะคะเสาร์อาทิตย์มีผัดไทยฟักข้าวขายด้วยค่ะ
โอ้แล้วปกติแล้วเปิด เขาเรียกว่าอะไรล่องเรือ
มีทุกวัน7 วันเลยค่ะแต่เสาร์อาทิตย์จะมีผัดไทยขายค่ะ
7 วันเลย อ๋อ ถ้าคนจะเยอะวันไหนคะ
เสาร์อาทิตย์ก็จะมาเยอะหน่อยเพราะว่ามีคนปกติมาด้วยถ้าวันธรรมดาจะเป็นต่างชาติค่ะ
มีต่างวันธรรมดามีต่างชาติไป
ใช่ต่างชาติจะเยอะเพราะเสาร์อาทิตย์จะมีคนไทยที่หยุดงานพาเด็กมาเที่ยวพาคนใหญ่มาเที่ยวอะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะแลนจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะไปถ่ายภาพบรรยากาศค่ะ
ไปไลฟ์สดในคลองค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยแบตก็จะหมดแล้วเนาะ ดูค่ะสินค้าจากจังหวัดนครปฐมมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะด้านนี้ก็จะเป็น อินทผลัมเช่นเดียวกันค่ะเราเห็นร้านนี้มีบอนสีมาวางจำหน่ายด้วยบอนสีสวยๆร้านบอนสีโอ้ตรงนี้มีบอนสี นี่บอนอะไรคะเนี่ย
โอ้มีหลายพันครับ
เจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์
ครับผมแล้วก็
แล้วก็อันนี้
ไอ้นี้ลูกไม้ป่าครับอันนี้เป็น
ลูกไม้ป่าก้านดำ
ผีเสื้อชมพู
ผีเสื้อชมพู
ครับแล้วก็
อันนี้ก็คือเป็นบอนบ้านๆนะคะ
ไม้ป่าใช่ครับเป็นบ้านเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีช้างเผือกใบบัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เราจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ยกระถางละ
เพราะจริงๆก็ราคาชาวบ้านเหมือนกันนะครับ กระถางเดียวเนี่ย200นะครับซึ่งเขามีเขาเรียก
กระถางหนึ่งมีหลายต้น
ว่า ใช่ครับม
หัวใหญ่แน่นอน
ี
สามารถซื้อไปทำจำนวนได้เลย
ความคุ้มค่าสามารถไปขยายได้จำนวนมากๆเลย นะครับ
หัวใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะสามารถเอาไปผ่าทำจำนวนขยาย
ใช่
ได้เลยนะเนี่ยบางท่านแต่บอนแบบนี้บอนพื้นๆแบบนี้เขาจะเลี้ยงง่ายเนาะ
ใช่ครับผม ง่ายครับเป็นอะไรเลี้ยงกลางแจ้งได้หรือว่าในที่ร่มลำไรได้
สามารถตั้ง แดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะ
ครับผม
ร้านนี้ปกติขายอะไรคะเนี่ยทำไมมีบอนมาวางด้วย
ก็จริงๆเป็นเกษตรกรนะครับก็จะทำอาชีพเกษตรเป็นหลักปลูกมะเขือเทศ
ด้านนี้ด้วยนะคะมะเขือเทศราชินีนะคะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะมีมะเขือเทศอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
นะครับ ใช่ครับ เป็นแปรรูปครับเรียกว่าเป็นชั้นนำเกษตรต้นน้ำปลูกด้วยแล้วก็แปรรูปด้วยนะครับเป็นเกษตรแปรรูป
ค่ะ มาจากอำเภออะไรคะเนี่ย
ของบางเลนเลยครับของดีอยู่บางเลน
บางเลนนครปฐมแล้วเนาะ อืม
เป็นสินค้าเรียกว่ารับรองด้วยเครื่องหมายมาตรฐานเยอะๆเลยครับอย่างเช่น
อันนี้
โอท็อป5ดาว
แม่สวยค่ะ
สินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
กระบวนการผลิตที่ดี GMP
ค่ะ
แม้กระทั่งในงานนี้นะครับนครปฐมเป็นนครปฐมการันตีนะครับรับรองสินค้าคุณภาพดีเลย
ค่ะ
นะครับ
เพื่อนๆค่ะท่านใดมาแล้วนะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนคุณลุงท่านนะคะอยู่มุมนี้ค่ะเนี่ยเข้ามาตรงนี้ค่ะหน้างานแล้วก็ร้านแรกด้านนี้เลย
อำเภอบางเลนครับผม
อ๋อมาจาก ตำบลดอนตูม
อำเภอบางเลน
อำเภอบางเลนนะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะแวะมาอุดหนุนกันค่ะสินค้าอันนี้คือบ้านเรานะนครปฐมบ้านเราค่ะ
ใช่ครับ ครับเป็นสินค้าของ ขอบคุณมากครับของกลุ่มเกษตรกรครับที่
กลุ่มเกษตรกรนะคะ
รวมกันผลิตแล้วก็มาร่วมแสดงสินค้าจำหน่ายในงานของจังหวัดปฐมนครปฐมครับ
อืมค่ะค่ะอันนี้เป็นมะขามใช่ไหมคะ
เป็นมะเขือเทศทั้งหมดเลยครับ
อ๋อมะเขือเทศทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้มะเขือเทศสายพันธุ์นี้นะคะ
ใช่ครับผมในสิ่งที่คิดว่า
โอ้
เป็นงานการันตีในงานนี้ครับเป็นสินค้าที่เรียกว่าเป็นสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยรับรอืงด้วยกระบวนการผลิตที่ดี
อ ม ใบประกาศเนี่ยรับรองเลยนะคะรับรองเลยนะคะว่าการันตีเลยนะคะว่าความสะอาดปลอดภัยแล้วก็
นะครับผมเป็น ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ
ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพ
ต่อบริการบริโภคนะครับ
โอ้โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณคุณพี่มากค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผมยินดีครับ
อ๋อ